อ่ะ กินนำกัน
จะเด้อ
สิว่าละแทงอะเนาะ ให้ปึ๊บแทงปั๊บหรือว่าจ้ะ ใหญ่เฮ็ดแซ่บได้พี่น้อง แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่เฮ็ดแหละ บ่ได้ซื้อนำแล้วบัดนี้
อีหยังอันนี้ กาแฟนม
ปนเบิดเลย ข่อยเอาเบิดทุกคน แนวกินแซ่บส่ำนี้เลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ย อันนี้ก็น่าสิจับหมด
ปันได้กิน โดยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ มาพบพ้อกับน้องราตรีเด้อพี่น้องเด้อ ตอนสวยๆ พี่น้องเอ้ย พอดีฮังกะมาตลาดกับผู้วงเนาะ โอ้ เห็นแต่เคิ่งหนึ่ง
สบายดี
อันไปตลาดนำกันพี่น้องเอ้ย ไปซื้อน้ำเนาะ ไปซื้อน้ำอันมาให้กันกินนี่แหละพี่น้อง ที่ว่ามาซอยกันเฮ็ดกระตูบพ่อตู้คูณนี่แหละเนาะ แต่ว่าก็บ่แม่นเงินของน้องราตรีดอกพี่น้อง เป็นเงินของผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ เพิ่นก็อยากซื้อน้ำมาให้กันกินพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าอยากอันร่วมสมทบนำหั้นนะ เพราะว่าเครื่องของอีหยังกะทางอ้ายพามีเพิ่นซื้อมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ กะยังบ่ทันได้อันมีหยังซื้อหั้นนะ ก็เลยว่าเอาเงินส่วนนี้นะ ไปซื้อน้ำอีหยังมาให้กันกินก่อน เพราะว่าเฮ็ดเวียกกะฮ้อนพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็ได้ ซื้อกาแฟนมพี่น้อง กาแฟนมป่นเนาะ วานนี้กะซื้อของอยู่ของกินผัด แต่ละคนกะมีแต่เมือกินข้าวอยู่เฮือนเนาะ ก็เลยว่าซื้อน้ำพี่น้องมื้อนี้นะ ซื้อน้ำมาสู่กันกินเนาะ เฮาบ่ได้ซื้อแนวกิน เพราะว่าไผกะมีแนวกินเมือกินอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ย เอื้อยหล่าเพิ่นก็เมือแหละ เฮ็ดแล้วแล้วกะมีแต่ซื้อน้ำมาให้เพิ่น เพิ่นเมือแล้วมีแต่สิไว้ให้เพิ่นก่อนเนาะ เฮาบ่ได้ซื้อแนวกิน วานนี้ซื้อ มื้อนี้นะ ซื้อแต่น้ำเนาะ มาปันกันพี่น้อง ผู้ละถุง ผู้ละถุงนี่แหละเนาะ จั่งใดก็มีแต่ว่าน้องราตรีก็ขอขอบคุณขอบคุณเนาะ ทางผู้ใหญ่เพิ่นหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่ว่าร่วมสมทบเนาะ ซื้อน้ำเย็นๆ พี่น้องเอ้ย มากิน โดยจั่งใดก็ขอขอบคุณขอบคุณให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะ ขอให้สุขภาพร่างกายเข้มแข็งพี่น้องเอ้ย โดย เอาจั่งใดก็เดี๋ยวสิให้ผู้วงไปแจกให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย นั่งเซาเมื่อยบัดนี้ ลงมาแล้ว ช่วงบ่ายแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้กินข้าวเนาะ เพราะว่าเพิ่นเซาเมื่อย วานนี้ซื้อมาก็บ่กิน ไผก็เพิ่นว่าสิเมือกินอยู่เฮือนเนาะ ก็เลยว่าซื้อแต่น้ำซะ กินกาแฟเอาพี่น้อง โดย โอ้ย ผู้วงเพิ่นจับน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้ ทางกระต่าผู้ก็มีเด้อพี่น้อง หาก็มาแต่ซื้อเนาะ รวมเบิดเป็นหกถุงเนาะ เพราะว่ามาซอยกันตอนเช้านั่น ส่ำผู้มาซอยหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่า <laughs> แต่รวมเบิดทั้งเตาถ่านนี่ก็หลายเลยเนาะ แต่ว่าเงินบ่พอพี่น้องเอ้ยเนาะ วานนี่ก็ซื้อแนวกินนี่ก็ 300,000 กว่าเลยเบิด ทั้งน้ำทั้งแนวกินตอนเที่ยงนะ ซื้อมาเพราะว่าคนก็จักไปไสเบิด <laughs> ไผก็เมือกินข้าวอยู่เฮือนว่ะ ก็เลยว่ามื้อนี้ซื้อน้ำซะพี่น้องเอ้ย ไผกินกาแฟนมแล้วก็แล้วเนาะ บ่คิดอยากข้าวเพิ่นว่า ทางนี้ก็
กินเป็นคู่
ขึ้นโครงไว้แล้วก็ใส่แป้อิหยังทางเทิงหั้นแหละพี่น้อง ขึ้นโครงไม้ไผ่เรียบร้อยเนาะ มีแต่ถามุงช่วงแลงๆ พี่น้อง เฮาก็อยากให้มันแล้วหั้นนะมุงนะ เพราะว่าบ่อยากให้หลายมื้อเนาะพี่น้อง ให้ประตูเพิ่นได้นอน ฟ้าวเฮ็ดกับฟ้าวแล้วก็ไปเวียกทางใหม่หั้นนะ โอ้ เอาไปให้แม่เฒ่าเพิ่นก่อนก็ได้ปะ
หนักได้นี่
ประตูคูณเพิ่นก็อัน แต่เพิ่นไปไสพี่น้องเอ้ยเพิ่นเศร้าเมื่อยเลย พอเฒ่าเพิ่นนี่ก็เฮ็ดนำแต่เช้าเพิ่นเลยเฮ็ดนำลูกหลานนะ ให้อันแหละมาให้แม่เฒ่าก่อนก็ได้ เพราะว่าพอเฒ่าเพิ่นก็ไปตัดไม้ โอ้สบายดีนะแม่เฒ่าเด้อ โดยเอาน้ำมาให้ กาแฟนมปน
กินกับพ่อเฒ่า
โดยนึ่งข้าวบ่ โดย
นึ่งข้าว
นึ่งข้าวอันกินสวยพี่น้องเอ้ย
นึ่งข้าวกิน
ได้ยังกินมื้อนี้
บ่ได้หยังได้มื้อนี้ฮะ
มื้อนี้บ่มีบ่
บ่มี
เฮาก็บ่ได้ซื้อเมื่อวานนี่ไผก็บ่กินก็เลยว่าซื้อน้ำมาให้เพราะว่าว่านนี่ก็
เฮ็ดได้จะได้กินซะ
บ่อันมื้อนี้นั่นคือสิไผก็มากินอยู่เฮือนหั่นแหละ เพราะว่าว่านนี่ซื้อมาผัดไผก็บ่กินมีแต่ซุมเฮาหั่นนะ
โยกินอิ่มแล้วเนาะหวาน
แม่น
ให้ก็กินอิ่มแล้วก็
มื้อนี้ไผบ่มีแนวกินเนาะมีแต่กระปูบ่
ยา กระปู
กินกระปูก็ได้นะ
นี่เลยกินกระปูกินหยังนำมันนี่ล่ะ
<laughs> กินอันแจ่วกระปูใช่ไหมคะเอ้ย <laughs> บ่ยากดอกแนวกินน้ำซุเฮานะ กินกาแฟแล้วก็กุ้มจนฮอดตอนแลงพี่น้องเอ้ย บ่เป็นหยังดอกเนาะ
กินกระปูกินเพียงนำมันนี่ล่ะ
กินหยังก็แล้วบางหุงอิหยังก็แล้วเนาะ
แม่น
เพราะว่าเฮาดีกว่าเฮาอัน
ตำบักหุ่งแฮ่งแซ่บ
ตำบักหุงให้คักเพิ่นว่า ขอแต่ได้น้ำเย็นๆก็พอแล้วเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย ไปบาดนี้เอาไปให้อันทางเพิ่นแหละเนาะเพิ่นเฮ็ด หลังคาพุ่นแหละ ได้ในกระตาได้เฮยย่างอยู่ได้ มาเอาอยู่กระตาก่อนก็ได้ เป็นหูปเป็นห่างแหละพี่น้องสวยงามบัดนี้ ให้ผู้วงเพิ่นมาเอาอยู่รถก่อนเนาะกินน้ำกันหั่นแหละไผมาอันตำลังกะเย็นกินน้ำกัน ของไอ้เก่งน้ำเด้อทงหนึ่ง กินน้ำกันพี่น้องเอ้ยกินลายกะ เป็นวัด เพิ่นนั่งถ่ายนะคะอากาศแห้งร้อนเนาะ
ถ้ามันแดง
เมาหั่นกาแฟพี่น้องมื้อนี้
ถ้ามันแดงกว่านี้กันมัน หวานได้
ติดตัว
แดงกว่านี้ก็หวาน
โอ้ห่มขาลีนอนเลย
ไปใส่เบิดเลย
ยังมาตรงเตงตรงเตง
โอ้ สบายดีเด้อบัดสุคน
<laughs> สบายดีป้า
โดย
กินผู้เดียวบ่
เอ้า
สั่งซะเด้บัดนี้เนาะ
เบิดดอกบ่จะมั่ม
ให้เพิ่นเลยกินกับแฟนเจ้า <laughs> ปันกันกินน้ำกัน
ปนเบิดบ่
แม่นปนเบิดเลยผู้ไอ้สาเพิ่นก็อยากมาซอย
โดยขอบใจซื้อน้ำมาฝาก
ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีซื้อน้ำให้
โดย
เด้อ
คู่มือสองมือเลย
แม่น
คุณข่อยว่าจังไง
อันนี้กินแทนชาวลาอ้วน
แม่น ได้
แล้วชิมมึงดูหั่นกาแฟนมแซ่บนะ
แซ่บใด
ของใหญ่เนาะ
เด้ กินน้ำกัน
ทุ่งใหญ่จะเด้อ
<laughs> สิว่าละแทงอ่ะเนาะให้ปึ๊บแทงปั๊บหรือว่าจะ
ทุ่งยางเก็บไว้ ได้เด้อเราซื้อน้ำแต่เช้านี่
เออ
ไม่ใช่
เอ้า
ทงใหญ่
ทงใหญ่
คนที่เก็บดู
<laughs> ลองซิมึงด้วยใหญ่เป็นแนวใดแซ่บอยู่บ่
คือกันกับเบื่อใหญ่เห็ดขายอยู่บ่
สั้นก่อนเลย
เอ้ยใหญ่เฮ็ดแซ่บได้พี่น้องแต่เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่เฮ็ดเลยบ่ได้ซื้อนำแล้วบัดนี้
อีหยังอันนี้ซาพนมบ่
ปนเบิดเลยข่อยเอาเบิดทุกคนมันจังแซ่บ
คนหมดแซ่บ
มันจะบ่ลง
หักธงใหญ่เลยธงหนึ่งนะ
ฮะอยากเพิ่มขึ้นเนาะ
สากะกับอันธง
เนี่ยนี่จะมีดอกดอก
เห็นเขาหลาเพิ่นขี่รถกายไปหมู่ไปใส่
เพิ่นไปเวียกเพิ่นเลย
ไปซื้อ
ว่านี่คือกันพากันซื้อแนวกินมาผัดไอ้หม่ำก็กินอยู่เฮือนว่าก็เลยว่าซื้อน้ำเอา
ซื้อน้ำก็ได้แล้ว
แม่น
กินน้ำแล้วก็แล้ว
แซ่บนะ
แซ่บบ่
คุกดีวะ
เพิ่นมาเป็นคู่พี่น้องเอ้ย
บ่ปนโอวัลติน
เออมันหวานหน่อยหนึ่งขมๆเนาะ
กินนำกันแหละ
ขู่เฮาไปใช้บาท
คู่เจ้า <laughs> คู่เจ้าได้ซะ
ขู่จะไปซื้อของกิน
อืม หอมหอม
โอวัลติน
ผู้วงก็กินกับปลาแหลม เพิ่นไปเวียกอยู่
ใช้ขู่ ใช้ขู่ไปใช้เนี่ย เจ้ากันเย็นจะจอกนะ
คู่เพิ่นคู่แท้เพิ่นก็อยู่พุ่นเนาะเฮ็ดเวียก
เก็บเงิน1,000ขีดครับ
เอาค่ะ
เนี่ย
พักผ่อนผู้ใดพี่น้องจังพากันมุง ตอนนี้ยังอากาศร้อนแฮงเนาะ
ไปใส่ทง
อากาศแดด
กินข้าวกินน้ำ
ไปสิ
โอ้ทางนี้เพิ่นเมาทงหนึ่งเลยพี่น้อง
2-3 โมงบ่ล่ะ
ขึ้นมากันมา
หิวน้ำแต่เช้านี่สิ มันจะกินน้ำ
ซบจน
ให้
แห้ง
กินน้ำแต่เช้า
แม่
บ่ได้กินน้ำแต่เช้าว่ะคือสิบ่ได้ลงมา
บ่ได้ลงมา
ไม่ได้ลงเลยเห็นแบบ
ไอ้ม่ำกับเพิ่นนี่นะอยู่เทิงพี่น้องเอ้ย
เราแจ้ง
ฮะก็ลงมากินน้ำ
แม่น แม่เฒ่ากันหนึ่งข้าวเพิ่นว่า เฮาว่าโอ้ยกินกาแฟนมก็แล้วแล้วข้าวนะ
ว่ามาพี่เด้อ
ไปแก้วครับไม่เท่า
นี่มันมาได้
คุณ
ว่าลมเลยพี่น้องบ้านนี้ ใครแต่มันมีต้นอันนี้ห่ม
แมวแมว
มื้อแลงได้มุ่งบ่ช่วงแรงๆ
แต่มุงแดดแดดบดจังไงมันลม มันยังลมอยู่
อยากให้มุงอยากให้พอได้อันนั้นเนาะ มุงแล้วก็มีแต่แอ้มและมื้ออื่นถ้าบ่ได้แอ้มมื้อนี้ก็ ตัวนี้บ่สังกะสีตัวนี้บ่
เนี่ย มันจะมีของเฮือนไทยเป็นไง
เฮือนไผกับอันนี้รวมกัน
แก้วเอาให้ยังบ่ไม่เท่า
เด้กินกับเจียว
เฮาน่ะบ่ได้คิดอยากได้ซื่อๆอยู่ เพราะว่ากินน้ำเลย
คุณยางเอาไว้ใส่นั่นใส่นี่
หนึ่งเขา
ดูดบ่ว่างเลยเนาะ
นั่นน่ะแก้วเขา
แม่เฒ่าเพิ่นเอาอันนี้มาแล้วพี่น้องเอ้ย
ปูใส่
กินน้ำเลยแซ่บบ่
แซ่บสุดๆเลย
กินข้าวได้หน่อไม้กะ
มาเอาถ้วย
เพิ่นเอามาสู่กินพี่น้องเอ้ย หนึ่งข้าวเต็มติ๊บแม่เฒ่านี่ ป้าอาหารบ้าน
เอาใส่แก้วเด้อเอาใส่ถ้วยเด้อแก้ว
ๆมี
หมด หมดแดงกัดไผได้เนาะ
ธรรมชาติคักเนาะมีหอน
ย่าหมดแดง
กัดไผได้เนาะ
หมดแดง
หมดแดงก็ยาได้
มันบ่คืออันมดอันอื่น
เรา บอกว่ากยาหมดแดง
บ่เป็นหยังหมดแดงนะ
ย่าก็หมดแดงเนาะ
เว้าอันนี้ค่ะพี่น้องอ้อมหยังก็อ้อมอัน
ถ้วยเด้อแก้วเด้อ
ออมกระปูติ
แม่น
อีโม
อ้อมปูนาใส่หัวอีหยังก็อีโม
โอ้ยหมู
หัวอีหมู <laughs> จักไผเคยกินพี่น้อง
มันอีหมูเคยกิน
แต่ว่าเฮานั่นยังบ่เคยกินกินครั้งแรกเนาะวานนี่กะ
มันนอกบ้านนากินแบบนั้น
แม่นเบิ่งข้าวกะฮ้อนๆโอ้โอ้
อ้าวไปแล้วติ
ว่าแม่เฒ่าเฮ็ดเต็มติ๊บเลย
อันนู้นบ่เลยเนาะเจียวนี่
กินกิน ผู้วงได้มาได้ไหม ป้าผู้ทางนั้นกะ
ทอดปลาทอดซีน
ไอ้มาเฮ็ดแล้ว ป้าได้อาหารดีแท้เจ้านี่
นี่ของกินหลายนี่
แนวกินเต็มถุงยางพี่น้องเอ้ย
นี่มาแม่นี่
ไปล้างมือกินเลย
มาแม่นะเทิม
กินกินร้านเคย
กินนำกันล้างมือกิน
นำกันหาเด้อ
กินรอดนี่
ทอดปลา
ทอดรอดทอดกัน
ปลาติดตัว
มันทางนี้อันกิน
แซ่บแซ่บ
เออ
กินนำกันแม่เฒ่าเอ้ยเอิ้นพ่อเฒ่ามาแล้วเราเมื่อยเด้อค่ะ เราก็เฮ็ดเวียก
มากินข้าวเด้อเฮ้ย
พ่อเฒ่ามาเด้อเมื่อยนะ
กินข้าวแรกเข้ามา
กินข้าวนำกัน
ล้างมือ
เจียวมะกอกนี่ใส่รส
แซ่บบ่ แซ่บบ่ กิน เดี๋ยวมีอันนี้พอไอ้หม่ำเอามาแต่เฮือน ทอดปลาแล้วก็แจ่วมะกอกบ่
บ่อยากเลย
แล้วมะกอก
แนวกินแซ่บซ้ำนี่เลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ย นี่ก็ได้สิจับหมด
ปันได้กิน
โอ้ย แบ่งกันกินเนื้อแจ่วเด้อ
กินกิน
มึง
กินนั่งแบบนี้แหละ ได้อยู่ดอก
นั่งรถเอามา มาซะหน่อย พ่อเฒ่ามา เข้ามา มากินนำกันนี่
ได้เอาเด้ไปป่อนหน่อย
กินข้าวเที่ยง มาเด้อพ่อเฒ่าเด้อ
ตูบสีแดง ตูบสีส้มมัน
เด้
เออ
ผู้บงเพิ่นก็ไปล้างมือ
นี่บ่น้องนั่น
เออ เออ เน่า เออ เน่าทางหน้าฮะ เห็นบ่ เออ
เข้ากันหอนเด้อ
กินกิน
แล้วว่ามันแห้ง
มันได้
น้องนั่นน่ะ
กินเลย
กินได้ไหมเถอะทากันยกได้ไหม
พ่อมาไหมพ่อ
เอาน้อย เข้ามา
มาป้อนนิดหน่อยนะ
ได้แหละ สบายดี เอาน้ำ น้ำ
ไปได้ป้อนลูกไหม อย่าว่าอยาก เพิ่นเฮ็ดเวียกแล้ว แล้วพี่น้องเพิ่นเลยย่างมาหา
กินข้าวมันฮ้อน กินกันหลายคน
กินกิน
อันนี้หมกหุ่ง ตำหมกหุ่งเนาะ มื้อหน้าเนาะ
มันแห้ง
จักแล้
อาเวียดนามเซียนเบ็ด
จกก็อยู่พี่แล้ว จกก็
มา
มา มา
กิน
เอาเลย พ่อเฒ่าคือบ่มา
มาไปล้างมือบ่
เนี่ยเข้ามาโลด
มาหาจอกนะ
อันนี้สาวน้อย มายืนพี่เจ้านั่น
เขามาใช่เลยยังน้อยนะ
พ่อเฒ่าเรายังไปเอาจอกอยู่
หลายคนยังแซ่บ
อันนั้นบ่
โอ้ บ่แม่นเสียง
วันที่ 1 มื้อแลงเด้อสิเฮ็ดนี่
เสียงรถ เสียงรถเอลา เลี้ยงเฮาหน่อยเด้อ เลี้ยงเฮาหน่อยเด้อ
อันชิ้นจุ่มชิ้นฮ้อนหยังกิน
ชิ้นจุ่มชิ้นฮ้อน เฮากินชิ้นฮ้อนเด้อ
จุ่มเหี้ยเนาะแม่เฒ่า
บ่เลี้ยงแล้วทำบ่กิน
บ่แล้วบ่บ่เชื่อ มึงพ่อเขาเนี่ย
ซื้ออยู่บ่แต่ละงวดนะ
ซื้อ
แซ่บบ่
จุ่มเดือน 20 30
กินหลายคน
จุ่มเล็กปลา
กินเลย
สุดนะให้ถือสี่โต ซื้อห้าโต บ่ซื้อสี่โต ซื้อสี่โต
อย่าคือบ่ดูโลด กินสองคน ย่านติดหยัง <laughs> พ่อเฒ่านี่เนาะ จะย่านติดหยังพ่อเฒ่า
พยาธิ นอนเราบ่ว่าถึง
แม่เฒ่ามีพยาธิซะบ่
บ่เคยเป็น
คือว่าคนมันงามๆเนอะ
บ่เคยเป็นพยาธิเรื่องหยัง
อืม
เฒ่าจำนี่ก็ยังบ่ได้
เขาฮ้อนงามเนาะ เขาเจ้าเนาะ
มันมีปัญญาบ่มี
โอ้ย แล้วให้มึงอะ มึง
อืม
กินปลากับบ่กิน
อืม
ตุ้งไปได้แต่
ไปหาอะไรบ่จักทง ไปหานกบ่
เออ
ลุกขึ้น เอ้ย พอแล้ว โทรพอแล้ว
ไปหาอาหารป่าจ้ะ กินก่อนเลยแหละ
มามานี่ มา มา
จะบ่กิน
เฮาบ่อยาก เฮาบ่ได้กินข้าว
มา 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 เออ มาพี่ มา มา มา
บ่อยากข้าวเนาะ
เฮาจ่อยมาแบบนี้ เฮาจ่อยแต่เก่าแหละ มันก็กินอยู่ใด บ่ค่อยอยากปานใด กินกาแฟแล้วก็แล้ว
เออ
กินข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดแล้วก็เซาเมื่อย กินน้ำนำ แซ่บแซ่บ แซ่บบ่เอ้ยน้อย กองถ่านได้หลายแล้วบ่
สบายดีก่อน
ตัดไม้ไว้ซื่อๆบ่
กินขนม
โอ้ย ทงกับพี่น้อง มาแต่หากินบ่ หรือมาแต่เบิ่งเตาถ่าน
มันก็ถ่านเนาะ
สิว่าบ่ได้ดอก กินโลด แซ่บบ่
แซ่บ
ไอ้หม่ำเอาอาหารมาต้อนพี่น้องเอ้ย กินบัดนี้ พ่อเฒ่าก็กินข้าวน้อยๆ เบิ่งเรากิน กินอิ่มๆ
กินนะแม่
จั่งบ่เมื่อย
สดนะแม่แกง คือบ่เห็นมีผู้ใดสด
อาหารแซ่บ
คือบ่เห็นมีผู้ใดสด
เออ ยังเต็มถ้วยคือเก่า สดนะแม่
แต่เมื่อวานหัวแกง
แกงวานนี่ แต่ว่าเราอุ่นอยู่
ไปนำนะฮะ
กินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย จั่งลงมือต่อทางนี้ พอดีพักผ่อน มันอากาศร้อนขึ้นเทิงนะ
มาเด้อ มาเด้อ
ได้มุงนี่ก็ถือว่าแล้วแหละพี่น้อง ยังแต่ทางลุ่มบัดนี้เนาะ เพิ่นใส่คืออันไม้ไผ่เด้อ พ่อเฒ่าเราเซาะคักๆ ได้ จนบ่มีคม
มาเด้อ เร็ว
ความงามเนาะ เด้ คักแฮง แม่น ห่มก่อน
ย่างดีๆ
ยังแดดอยู่ตอนนี้
มาผูกวะ
เอาเปมาผูกนอนก่อนบ่ เด็กมาเหยียบกับพี่น้อง งามงาม
จ๊ะเอ๋ พี่ พี่ พี่เริ่มมากล้วยนะ
ทางลุ่มนี่ก็มุงแล้วจั่งเฮ็ดทางลุ่มพี่น้องเอ้ย ทางเทิงก็ไว้ทีหลังเนาะ ทางลุ่มหั่นแหละพี่น้อง ว่าทางเทิงแหละ <laughs> มุงทางเทิงแล้ว ทางลุ่มจั่งมาแอ้ม
แม่ให้ได้กินลูกบ่ได้กิน
แม่เฒ่าเพิ่นก็อิ่มไวๆ เนาะ
คนหากับ 200
พักเที่ยงก่อน
มาพี่ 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 ไปหลักเอาก่อน ไปนางน้อย
กินให้อิ่มเนาะ พักผ่อนกินข้าว โดยพี่น้อง ตอนนี้กะเนาะ เพิ่นกะพักผ่อนกินข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ ของอยู่ของกินกะแม่ตู้คำเพิ่นแกงอันกะปูวานนี่ แล้วก็มาปันกันกินอยู่นี่แหละเนาะ แล้วกะอ้ายม่ำเพิ่นเอามาแต่เฮือน ทางน้องราตรีก็บ่อยากปานใดพี่น้อง กินกาแฟนมแล้วก็อิ่มเลย ซื้อน้ำมาปันกันกินเนาะ เพิ่นพากันกินข้าวแล้ว แล้วก็พักผ่อนก่อน จั่งลงมือต่อ สวยเลย <laughs> หลายคนพี่น้องเอ้ยเนาะ ซื้อน้ำมาสู่กันกิน คอยเฮ็ดคอยไปกันแล้วไปเนาะ อยู่เตาถ่านคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้กะอย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ สิหลายๆคนแหน่น้อยหนึ่ง ร่วมแฮงร่วมใจพี่น้องเอ้ย ถึงสิบ่มีหยังกะเอาเหื่อแฮงซอยเนาะ พอได้อยู่ได้เซา ได้อาศัย ดีกว่าบ่มีบ่อนนอนเผาถ่านได้พี่น้อง คือเพิ่นมานี่กะ พอได้มีบ่อนอยู่ เพิ่นเมือแล้วกะไว้นี่แหละพี่น้อง บ่ได้เป็นหยังดอกเนาะ เฮาเฮ็ดแน่นหนาไว้กะดี โดย จั่งใดคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ โดยขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ ที่ติดตามคลิปบ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้อง จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้เบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ คลิปนี้ลาไปก่อนเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี